เอ่อมาเลเซียเนี่ยต้องเรียกอย่างนี้มาเลเซียเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงเลยเพราะว่าตัวเลขมาเลเซียที่เห็นสูงๆเนี่ยมันคือคนที่ข้ามจากหาดมาจากหาดใหญ่มาจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผ่านสนามบิน
อืม
อินเตอร์อย่างสุวรรณภูมินะครับมันเป็นตัวตัวตัวเลขที่คนที่ข้ามเขาเรียกว่าข้ามชายแดนมานะครับคราวนี้มาเลเซียที่มัน
ครับ
drop ไปเนื่องจากว่ามันเหตุการณ์ภาคใต้ด้วยมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวของมาเลเนี่ยไม่กล้าข้ามมาเมืองไทย
อืม ครับ
อ่าอันนั้นมันก็เลยมันก็เลย drop ไปนะครับส่วนอินเดียเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอินเดียที่เพิ่มขึ้นคราวนี้ตัวเลขอินเดียเนี่ยช่วงนี้เห็นอินเดียเยอะมากนะครับพัทยาอินเดียก็เยอะข้าวสารก็เริ่มจะเห็นร้านอินเดียมาเปิดเยอะนะครับ
ใช่ อืม
แต่ว่ากลุ่มอินเดียที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มอินเดียที่มามามาจ่ายกันเยอะๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยเรากำลังบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยไปทำตลาดอินเดียเรื่องของงานแต่งงานมาจัดงานแต่งงานที่เมืองไทยอ่ามาทีโอ้โหเหมาโรงแรมจองโรงแรมปิดปิดทีเป็นสิบวันเลี้ยงฉลองกันแต่กลุ่มอินเดียที่ที่เราเห็นณวันนี้เนี่ยมันเป็นคนละกลุ่มกับที่มาจัดงานแต่งงานมาอะไรพวกนี้เป็นกลุ่มอินเดียที่มาเที่ยวที่กำลังการซื้อก็ก็ดูก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับ